สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนสบายดีตอนเช้าพี่น้อง มื้อนี้ก็คลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายพี่น้อง
ปุ้นเนื้อเปื่อยน้ำ
มากินข้าวปุ้นพี่น้องน้อย
หน่อไม้ สบายดีจ้ะพี่น้อง น้ำหน่อไม้มันจะแซ่บได้
แม่น้อยเพิ่นไปซื้อ
ข้าวปุ้นเนื้อเปื่อย
ข้าวปุ้น
น้ำหน่อไม้
ข้าวปุ้นเนื้อเปื่อย
น้ำหน่อไม้นำ
กับน้ำหน่อไม้แล้วก็ข้าวปุ้นขาหมูบ่
ข้าวปุ้นขาหมูถุงหนึ่ง
มื้อนี้บ่ได้เข้าบ่ได้เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยบ่ได้แต่งกิน พากันกินสองเฒ่าน่ะบักนัดก็ไปโรงเรียนนะ
อยู่สองคนก็เลยบ่แต่งกิน มื้อแรกกูเลยสิเฮ็ดแกงหน่อไม้หน่อมันสู่กิน
อันนี้ก็น้ำซุปพี่น้อง อันนี้ขาหมูบ่
นี่อันนี้คือขาหมูตัวนี้
ข้าวปุ้นขาหมูนี่พี่น้อง
ตัวนี้หาเนื้อเปื่อยน้ำหน่อไม้
เนื้อเปื่อยน้ำหน่อไม้
มีแจ่วมีหยังมีผักเขาแถมด้วยพี่น้องเลยเยอะ
โอเคพี่น้องมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
จังหน่อย เสริมมาเนี่ยใส่อีกเนี่ย
ผักเสริมบ่อีสัง
บ่แม่ครับพุ่นถามมันบ่พอครับ
อ๋อ
ซื้อมาเพิ่มอีก
ซื้อมาเสริมซื้อมาเพิ่ม
ย่านมันบ่อิ่ม
มาแล้วพี่น้องแล้วกินนำกันพี่น้องนะ ได้เครื่องปรุง
นี่ไงเครื่องปรุง
มาแล้วพี่น้องเด้อ
มาจ้าพี่น้อง แซ่บๆสองเถ่าพี่น้องเอ้ย ผัก หลายเขาให้ผักหลายพี่น้อง
ดูพี่เน้นไปกินผักแล้วเหรอ
อันนี้เป็น อาหารยวนเนาะคล้ายๆอาหารเวียดนามเขากินเนาะอะไรนี่เนาะ
อาหารเวียดนามเนาะ
มันเป็นของเวียดนามเลยพี่น้องเลย
กะปิ ป้ากะปิจะมีแต่เป็นนัวพุ่นน่ะ
เอากับพี่ไทยบ่ ตายตายตายอย่าง
มีหน้าบ่เนี่ย
นี่ในบางนาวปี แซ่บหลายแซ่บหลาย
เกลือใส่แล้วบ่จ๊ะ
ใส่ละ หอมขาหมู ตัวนี้นะ หน่อไม้หอมเนื้อเปื่อย คนละสูตรกันเลยพี่น้องกัน
คนละสูตร จะใส่บักงาหรอไป หน้าใส่กัน
พริกดิบพริกดิบ ผัดกะปิเนาะ
แล้วพี่น้องได้กินน้ำกันพี่น้องเลย ข้าวปุ้น เพิ่นให้หยังข้าวปุ้นเนื้อข้าวปุ้นหยัง
เนื้อเปื่อยน้ำหน่อไม้
ข้าวปุ้นน้ำใสบ่เนี่ย
เนื้อเปื่อยน้ำหน่อไม้น้ำใส
โอเค
แซ่บบ่
เกลือ ครับผักกินอะไรกันแน่
เขาจะใส่ครับพริก บ่ใส่มันเผลอ
ใส่บ่ ใส่ก็บ่ใส่เนาะ ไปพี่น้องเด้อ
ของพอวันก็แซ่บได้ค่ะเนี่ย พื้นมันโบอยากขัดของพื้นนะ เงินกินแล้วก็เลย
อาจจะได้
เอาไปจมมาจมไปขาย ไปจมมันเลยเขาไปกินข้าวง่าย
เอ้าแล้วไปขายแทบเดียว
เราหรอก ไม่ใส่ถุงดอกถุง10,000
อืม
เขาซื้อเวียดนาม เอาสวรรค์เอา
อืม
รัดกะปิได้พี่น้องได้แซ่บอะไรได้
ที่สุดแล้ว โอ้ย เผ็ดนะ
นี่เหรอ
กัดพริกจริง
เผ็ดบ่ ครับ พี่น้องพี่น้อง มันของพวัน ชิมหน่อยเด้อ
เอา
ชิมของพวันครับพี่น้อง
มันหนักไหม จังไง
แต่เลี้ยงคนไทยห้องนะครับ ตามมะนาว เนาะ คนลาวห้องแต่เลี้ยง
โอ้ย โอ้ จัดการเลย
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยมากินกันเด้อจ้า
เพื่อมืออื่นพี่น้อง มืออื่นพอวันก็จะขึ้นพระลานพี่น้อง ขึ้นไปหาบากุ้ง เพราะว่าเพิ่นจะตั้งเสาเฮือน
ตั้งวันเด้อ
มือวันศุกร์ มืออื่นพอวันก็จะขึ้นไปหาเพิ่น ตั้งเสาเฮือนซะเพิ่น
อันนั้นก็น่าบ่ขึ้นนำ
ก็กันน่ะ น้องหูก็กันน่ะสิไปบ่ คนบากุ้งมันโทรมา ว่าขึ้น
วันศุกร์บ่สิเฮ็ดหั่น
ว่า ไปตั้งเสาเฮือนเสาไปคำไปคูนเพิ่น
ไปซอยร้าน มันไปซอยลูกร้าน
มือตั้งเสามือคำมือคูนนะ ไปเจอร้าน
กินแล้วแหละพะวัน บอกก่อนบอกพะวันต้องพี่น้องเขาต้อง แม่น้อยเห็นเสือมาอันกระแหล่งอยู่ตลาด เห็นยายลานเรานุ่งแต่เสืออันน่ะเนาะ แม่น้อย เลยซื้อให้ยายเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้คุณรู้นะ
เสื้อคนเฒ่าพี่น้องซื้อให้ยายเพิ่น
ไม่ได้จ่อยลงเลย
ยาย นวลจันทร์นั่นแหละน้อยสุดเลยเนี่ย ไปเบิ่งกระโต เราอยู่นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิไปส่งให้เราเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายคลิปดอกพี่น้องเลยถ่ายให้ แล้วก็ซื้ออันนี้ให้เรานำสินแต้มให้เรานำ ผ้าถุงพี่น้อง
น้ำหมักส่ง น้ำหมักส่ง
ฮะ ส่งบ่กับโมโหเนี่ยครับ ผ้าถุงซื้อให้เรา
ส่งพาแบบนี้นะลงบ้าง
มีไหน เดี๋ยวจะซื้อให้เราดอกจ้ะมื้อหน้าก่อนมื้อนี้เขาก็ยัง มาซื้อสำนีก่อน เห็น เรานุ่งเสื้อตั้งแต่ชายชายชายแหล่เนาะเสื้อเจ้าให้มาพ่อเนาะ
ไปแล้ว
ซื้อให้เราอยู่ต้นเราสิ ไปพอวันแล้วพาไปให้เรา พาเขาไปเด้อ
บายแล้ว
ตั้งน้อยแล้วกินข้าวแล้ว ทางสงสารเพิ่นผู้เฒ่าอยู่คนเดียวพี่น้องอ่ะ มีลูกมีหลานมาเบิ่งฮะ เนื้อเปื่อยใส่คนแบบขาหมูบ่ มันทั่วราคาที่ตึกเขาให้นั่นเนาะ
โอ้บัด
พันกี่มันทั่วฮะตึกนะครับ เผ็ดเผ็ดเนาะ
เงียบเลยก็น่าก็ไปขึ้นแม่
เอา บ่ เอาอ้นอยู่คนเดียวบ่ นี่เหลือถุงหนึ่งเราจะกินบ่เนี่ยเราจะไปให้เราบ่เนี่ย
ในห้องครัว
ลืมห้องนะอ้นแล้วมากินน้ำขาหมูเหลือถุงหนึ่ง ถามอ้น นอนอยู่ในบ่
มาหาเราจะกิน
ยังมากินข้าวเที่ยงบ่ เดี๋ยวไปส่งให้เพิ่นครับพี่น้อง
ถ้ากินอยู่
ฮะ
ไม่กินอยู่
เฮ็ดกับข้าวบ่ เฮ็ดกับข้าวแล้วก็ย้าเดี๋ยว ไปถามมึงก่อนว่า คอยว่า มีคนอยู่ครอบครัวคนก็ดอก เพื่อนแม่เนาะกันน่ะเนาะ
แล้วสิ
บ่
ไม่รู้ ไปแล้ว หาคนดีๆจะหน่อย
เผ็ดพี่น้องนะป้ามันเผ็ดสามหมาก ต้องแห้งแห้งเลย เขาที่ เอาห้อนท้องพี่น้อง ซึ่งเขาต้มติ่งมากิน ถามน้องอ้นมันก่อนว่ากินข้าวแค่มากินเสือ ให้เพิ่นตรงเนี่ย เผ็ด กวน ซักผ้าเจ้า บ่ไหวพี่น้องเผ็ดแห้งนะ ลา คลิปนี้ก็ ลาพี่ลาน้องไปก่อนเลยจ้าฝากกดไลค์
ดาวครับพี่น้อง
กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพ่อหวานแม่น้อยเด้อจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะพี่น้องบ๊ายบายขอบพระคุณหลายๆ
ใจหลาย คลิปหน้าเจอกันพี่น้องบ๊ายบาย